ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยครับที่เข้ามาเบิ่ง ช่อง นายไอเดียสร้างเนาะครับ ก็ช่วงนี้ก็สิไอ YouTube เพิ่นปิดการมองเห็นเนาะก็บ่ค่อยยอดวิวก็บ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับก็เฮ็ดคลิปคือเก่านะครับ ก็ทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้ไม่รู้เป็นไรเนาะช่วงนี้ เหมือนจะโดนปิดการมองเห็นเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่ายอดวิวจะลดลงเยอะเลยนะครับ ก็ มีหายไปโอ้ แบบไม่เหมือนเดิมเลยเนาะ ไม่เหมือนเดิมเลย แต่ว่าก็ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ช่องของผมเนาะ ก็ไปดูช่องอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นบางช่องเนาะบางช่องก็ไม่เป็นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะโดนน่าจะโดนปิดการมองเห็นกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ช่วงนี้ นะครับคลิปนี้ก็ นะครับมาดูเครื่องของลุงที่ผมซ่อมให้วันนั้นเนาะ อันนี้ครับ เครื่อง ET 80นะครับ นี่ครับ ET 80นะครับตัวนี้เป็นเครื่องแท้นะครับ เป็นเครื่องแท้เครื่อง ไม่มีไอ้นี่นะ ET 80มันไม่มีถ่วงเนาะถ่วงตรงนี้มันไม่มีนะครับนี่ปกติ ถ้าเครื่องใหญ่กว่านี้มันน่าจะมีเนาะแต่ ET หรือว่า ET มัน เฉพาะรุ่นไอ้80หรือเปล่าที่ไม่มีถ่วงตรงนี้เนาะ แต่ว่ารุ่นใหญ่กว่านี้น่าจะมีเนาะเอ้ยมีผมสังเกตเห็นมีอยู่ไอ้ถ้า ET ถ้า พวก95หรือว่า100ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับมันมีหรือเปล่า100 <laughs> นี่ครับพวก95เนี่ยสังเกตว่าผมสังเกตเห็นอยู่นะว่ามันมีถ่วง ข้างหน้านี่เป็นมูเล่ข้างในเนาะครับแต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีนะครับเป็น ET 80ไม่มีนะครับ ก็เครื่องนี้หลังจากผมซ่อมไปหลายเดือนแล้วเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เครื่องนี้ ก็ส่วนใหญ่เป็นรถคนแก่ก็อย่างนี้แหละครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่จอดเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ครับก็ปัญหาหนึ่งที่เจอก็ ไอสตาร์ทไม่ค่อยติด ตอนเช้าๆนี่ติดยากนะครับ ก็สาเหตุผมคิดว่าน่าจะเป็นที่หัวฉีดเนาะ คิดว่านะแต่ยังไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเอามารื้อนี่ สังเกตว่าหัวฉีดมันออกเป็นเส้นเนาะ มันออกเป็นเส้นนะครับ แบบ ผมถอดออกมาแล้วก็ต่อหัวฉีดหันออกนอก เวลาเราหมุนนี่มันออกเป็นเส้นนะครับมันออกแบบ มันไม่เป็นฝอยเนาะปกติมันต้องเป็นฝอยเป็น ไอ้นี่แหละครับเป็นเหมือนฝุ่นนะครับแต่ตัวนี้มันออกเป็นเส้นเป็นน้ำหยดเลยก็มีนะครับตรงปลายหัวฉีดนี่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละ ที่ทำให้ติดเครื่องยากเนาะ ก็ แต่อย่างอื่นก็ปกติหมดนะครับ อย่างอื่นปกติไม่มีปัญหานะครับ ก็วาล์วก็ แน่นดีดีดดีอยู่นะครับนี่ ก็เดิมๆไอ้สปริงวาล์วมันหลวมนะครับดึงขึ้นไปแล้วมันไม่คืนแบบนี้นะครับ ต้องเอามือดันลงมาแต่ตัวนี้คือมันดีด ดีอยู่ ก็ก๊อกผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับก๊อกตัวนี้200เท่าไหร่290 บาทมั้ง ผมซื้อ290นี่ซื้อมาใส่ นะครับเป็นของ ET 80นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ ไอ้ครั้งที่แล้วผมทำ ไอ้เปลี่ยนชาร์ป แล้วก็ก้าน แล้วก็ปอก ลูกสูบแหวนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ บดวาล์ว ใหม่แล้วก็เปลี่ยน เขาเรียกอะไรไอ้กลมๆไอ้วาล์วนั่นแหละ <laughs> เปลี่ยนวาล์วใหม่เลยนะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ที่มันเปิดปิดนั่น เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับก็เปลี่ยนใหม่เลยตัวนั้นก็ตกไปเท่าไหร่ ไอ้500นู่นมั้งครับประมาณ 400-500 เนี่ยแหละจำได้นะครับ500ก็เครื่องนี้หมดไปประมาณ 3,000 แล้วครับนี่ ตีไป 3,000 หมดไปประมาณ 3,000 แต่ก็ยังไม่ดีอยู่ ก็ยังมามีปัญหาเรื่องหัวฉีดอีกนะครับหัวฉีด ออกเป็นเส้นนะครับต้องเปลี่ยนหัวฉีดมันถึงจะปกติเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนหัวฉีดแล้วเดี๋ยวก็ไปอย่างอื่นอีกเท่านี้นะครับก็คงจะไม่รู้จักจบ <laughs> แต่ว่าก็มันก็พอใช้งานได้เนาะก็ไม่ถึงว่ากับดีให้เหมือนจะให้มันเหมือนรถใหม่เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานพอใช้งานได้ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ นะครับแต่ว่าจะให้มันเหมือนรถใหม่เลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องมัน หลายอย่างเนาะ เห็นเจ้าของเครื่องเขาบอกว่า30 ปีนะครับ นี่ครับเครื่องนี้เขาบอกว่า30 ปีนะครับตั้งแต่สมัยพวก ET นี่ออกมาใหม่ๆนะครับตั้งแต่สมัยนั้นตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเลย นะครับสมัยไอ้เครื่องพวกนี้ออกมานี่ นานมากเลยนะครับนี่ ก็โอ้ เครื่องรุ่นนี้ เขาออกมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดรุ่นมั้งนะ น่าจะประมาณนั้นแหละครับนี่30 ปีนี่ ตอนนี้ผมก็27เนาะ อายุ27แล้วนะครับเครื่องนี้เขาบอกว่า30 ปี โอ้อายุเยอะกว่าผมอีก อันนี้ครับทุกอย่างดีหมด ยกเว้นหัวฉีดออกเป็นเส้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้ก็มันใช้งบเยอะเกินเนาะก็เลยเอาแค่พอใช้ได้ไปก่อนนะครับ ก็ติดยากตอนเช้าก็ แต่มันก็ติดได้นะครับใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเอาให้ดีเลยมันก็ รวมไอ้นู่นไอ้นี่แบบ เจ้าจะหมดหลายพันนะครับ ก็ตัวนี้ก็หมดไป 3,000 กว่านะครับนี่ ตัวนี้ก็ ผมแค่ทำหน้าที่รื้อให้ซ่อมให้นะครับ แต่เจ้าของเขาซื้ออะไรเองนะครับผมพาไปซื้ออะไรเองนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เป็นคนซื้ออะไรนะครับ แค่มีหน้าที่ซ่อม แล้วก็ซ่อมประกอบถอดประกอบให้เฉยๆนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็แก้ให้ใหม่ ไอ้พัดลมนี่ ผมทำร่องจมเลยเนาะผมย้ายแหวนข้างนอกไปใส่ข้างใน <laughs> ทำให้พัดลมมันแรงนะครับ หมดปัญหาเรื่องความร้อนเลย เครื่องตัวนี้เรื่องความร้อนนี่ หายห่วงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องความร้อน เพราะว่าพัดลมแรงนะครับ ผม ทำร่องเล็กให้นะครับ ก็ โอ้หลายอย่างดู <laughs> ขี่มาได้ไงยางในไม่มีนี่ <laughs> ไม่มียางในเฉยเลยครับ อันนี้ครับก็ ตัวนี้เบรก ไอ ดัดแปลงนะครับเบรกดัดแปลงก็ทำแบบเห็นทำแบบนี้หลายคันอยู่นะครับ ก็ใครที่ใช้โครงรุ่นเก่าๆแบบนี้เนาะ เขาก็ทำแบบนี้หลายคันเลย ผมสังเกตเห็นนะเขาใช้แบบนี้กันเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงอะไรครับนี่ ผมไม่รู้ชื่อเนาะ ว่าโครงนี้เขาเรียก อะไรรุ่นอะไร ครับโครงลิงลมหรือเปล่า ครับ ใช่โครงลิงลมไหม ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เป็นโครงของอะไรครับนี่ <laughs> ก็ไม่มีตัวหนังสือบอกเนาะหาไม่เห็นนะครับนี่ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อน เขาเรียกโครงอะไรครับแบบนี้ นี่ครับ ตัวหนังสือ นี่ครับ เขาเรียกโครงอะไร ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าเขาเรียกว่าโครงอะไร อันนี้ครับเครื่อง ET ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมซ่อมไปก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ตัวนี้คือเป็นการลองผิดลองถูกในการซ่อมเนาะ คือผม จำเขามาวิธีรื้อนะครับ เวลาเขารื้อผมก็ไปดูแล้วก็จำเขามา ก็มาทำเองได้หมดทุกอย่างนะครับ ก็ผมไม่ได้เรียนไอ้ฝ่ายเครื่องยนต์มานะ ผมไม่รู้เรื่องเครื่องเลยเมื่อก่อนนะครับ แต่ผมใช้วิธีจำเอานะครับ ก็เอามาทำเองได้นะครับ ซ่อมเองได้นะครับคราวนี้ อันนี้ครับ ก็เป็น ET 80 นะครับ 30 ปีรถคันนี้นะครับ ดูครับนี่ 30 ปี เอาครับก็ วันนี้ พามาดูไอ้ รถไถเดินตาม ET 80 นะครับ ก็มารีวิวให้ดู นะครับ ก็หลังจากที่ผม ซ่อมไปว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ปรากฏว่ามันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แค่มีปัญหาเรื่องติดยากตอนเช้านะครับ ก็รู้เลยว่าต้องเป็นที่หัวฉีดแน่นอนเพราะว่าหัวฉีดไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่อย่างอื่นเปลี่ยนหมดเลย <laughs> นะครับ หัวฉีดมันสึกหรอนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยมันสึกหรอนะครับ ก็เทรลเลอร์ผมก็เชื่อมให้นะครับนี่ ผมทำให้หมดนะครับ ทำให้หมดทุกอย่างเลย ตรงนี้มันแตกมันขาดนะครับ มันขาด ผมก็มาเชื่อมให้ ผมทำให้หมดเลยนะครับนี่ ตัวนี้โอ้เชื่อมไว้อย่างทุเรศเลยครับนี่ <laughs> แล้วก็ข้อลากผมก็เชื่อมนะครับ นี่ผมเชื่อมแบบรูมันรูโบเลยนะครับ แบบรูมันใหญ่เลย แล้วก็เวลา เดี๋ยวจะให้ดู เวลาเรานี่ครับ หางมันจิ้มขานะครับนี่ ผมก็เชื่อมให้ เชื่อมแล้วก็โอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็คอตรงนี้ก็ขาด นะครับนี่ ผมก็เชื่อมให้หมดเลยดีหมดนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เทรลเลอร์นี่ขาดเพราะอะไรเพราะ แกเอาไปให้รถไถใหญ่เขาไปขนฟางเนาะ แต่ขนเยอะไปหน่อยครับแล้วก็เหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กบางๆนะครับนี่มันไม่ใช่ รางน้ำนะ มันเป็นตัว C นะครับเป็นตัว C <laughs> มันก็ไม่แข็งแรงเนาะขาดเลยนะครับนี่ผมก็มาต่อให้ <laughs> นะครับเทรลเลอร์ก็บ้านๆธรรมดาไอ้ทรงเก่าเนาะ ทรงยุคเก่านะครับ ก็เทรลเลอร์ของผมก็จะทำใหม่อยู่ ก็เดี๋ยวรอติดตามดู เทรลเลอร์ของผมนะผมจะทำเทรลเลอร์ใหม่ นะครับ ข้างล่างก็ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับแบบเชื่อมติดเลย นู่นครับ คันของผม จะทำเทรลเลอร์ใหม่นะครับก็ เดี๋ยวจะทำต่ำๆเนาะ เอาแบบทางขู่ขันนะครับทำแบบนั้นเลยแถวแถวขู่ขันเขาทำกันนะ เอาแบบต่ำๆแต่ไม่เน้นสวยเหมือนเขาเนาะจะไม่เน้นแบบ อะไรล่ะเนียบแบบอย่างรู้เลยแบบเขานะครับเพราะว่าผมคงทำไม่ได้หรอกเพราะว่าทำเองเนาะ ก็เครื่องมือทำผมไม่ครบนะครับ ก็จะทำเอา แค่พอใช้ได้นะครับ ตอนแรกว่าจะรื้อตัวนี้นะรื้อตัวนี้ออกแล้วก็เอาคัสซีมาเสริม ทำใหม่ใส่แหนบนะครับ แต่พอดีเสียดายนะครับนี่ก็เลยคิดว่าจะเอาใหม่เลยนะครับจะหาเหล็กมาใหม่เลยนะครับแต่ว่า ตัวนี้แค่พูดเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีงบหรือเปล่า <laughs> คิดแค่คิดนะครับแค่คิดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีงบทำหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ยุคนี้มันก็ ยังไงเนาะ ไอ ยุคโควิดหาเงินใช้เงินอะไรก็ต้อง ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ สมัยเดี๋ยวนี้มันทำงานอะไรก็ลำบากนะครับ ก็เห็นเหมือนอย่างนี้ครับ พวกข้าวนี่ครับ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เกิดปีนี้เหลือแค่โลเท่าไหร่ เขาว่าเท่าไหร่6 บาท เกิดปีหน้าเหลือ3 บาท4 บาทใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมครับ นะครับก็ผมก็แต่ว่าไม่สนใจหรอก ไอ้ข้าวจะเหลือโลเท่าไหร่ไม่เคยสนใจเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ขายข้าวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ขายตัวนี้ครับนี่ นี่ขายมันนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้ขายมัน แต่ข้าวนี่ไม่ค่อยได้ขายหรอก ครับ <coughs> โอ้ฉีดยามาเมื่อยเอยเหนื่อย <laughs> เมื่อย บอกไปว่ามาไอ้เหล้าออกครับ อันนี้ครับเดี๋ยวพาดู กำลังงอกครับ ก็วันนี้ก็มาฉีดยามันนะครับ ก็ฉีดได้ประมาณ 2-3 ไร่แล้วนะครับ อันนี้ครับก็ เอาครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เข้าไปบ้านก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าใครคิดว่า ก็ไม่กดก็ได้เนาะ <laughs> ไม่กดก็ได้ไม่ว่ากันนะครับคือใครอยากกดก็ กดไลค์ก็ได้ หรือไม่กดก็ได้กดติดตามก็ได้ หรือไม่กดก็ได้ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ แค่เข้ามาดูนี่ก็บุญหัวแล้วนะครับ แค่มีคนเข้ามาดูนี่ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องการอะไรแค่ ไปมากกว่านั้นนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วที่มีคนเข้ามาดูเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ ก็ ที่แวะเวียนมา ดู ช่องผมอยู่เรื่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ